ในงานแต่งที่ควรเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ใครจะคิดว่าแม่สามีจะทำให้ทุกอย่างพังทลายด้วยการขโมยกล่องเงินรับไหว้ต่อหน้าทุกคน เหตุผลที่เธอทำจะทำให้คุณแทบลืมหายใจในลานงานแต่งกลางสวนดอกไม้ แสงไฟอุ่นส่องกระทบชุดเจ้าสาวสีขาวสะอาด กลิ่นหอมของดอกมะลิและกุหลาบลอยในอากาศ แขกผู้มีเกียรตินั่งเรียงรายตามโต๊ะ เสียงหัวเราะและดนตรีบรรเลงคลอไปทั่วบริเวณ เจ้าสาวยิ้มอย่างมีความสุข เจ้าบ่าวจับมือเธอไว้แน่น หัวใจของทั้งคู่เต้นแรงด้วยความตื่นเต้น บนโต๊ะรับของขวัญ มีกล่องเงินรับไหว้สีทองอร่าม แสงสะท้อนจากกล่องทำให้ผู้คนหันมามอง แม่สามีแต่งกายด้วยผ้าไหมสีแดงลายทอง ใบหน้ายิ้มแย้มแต่แฝงแววครุ่นคิด สายตาของเธอจับจ้องไปที่กล่องเงิน ลมอ่อนพัดผ่าน กลีบดอกไม้ปลิวลงบนพื้น เสียงพูดคุยค่อยๆจางลงในหูของเจ้าสาว เธอเห็นแม่สามีก้าวเข้าใกล้โต๊ะรับของขวัญ มือของเธอเอื้อมไปแตะกล่องเงินอย่างแนบเนียน หัวใจเจ้าสาวเริ่มเต้นแรงอย่างผิดจังหวะ นิ้วมือแม่สามีค่อยๆยกกล่องขึ้น ดวงตาของเธอเหลือบมองรอบๆอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครทันสังเกต เสียงดนตรีแผ่วลงราวกับหายไป เจ้าสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง เธอหายใจติดขัดเมื่อเห็นกล่องเงินถูกซ่อนไว้ใต้แขนแม่สามี ฝ่ามือของเธอเย็นเฉียบ สายตาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวตรงหน้า แขกบางคนยังคงหัวเราะโดยไม่รู้สิ่งที่เกิดขึ้น แม่สามีเริ่มก้าวเดินออกจากโต๊ะ แสงไฟสะท้อนจากกล่องเงินที่ซ่อนอยู่ เจ้าสาวกำมือแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ เธอรู้ว่าทุกวินาทีมีค่า เสียงในหัวตะโกนให้ทำบางอย่าง แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น กลิ่นน้ำหอมแรงของแม่สามีลอยปะทะจมูก เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังชัดเจน หัวใจของเจ้าสาวเต้นรัวจนแทบระเบิดออกมาเจ้าสาวมองตามทุกก้าวของแม่สามี แสงจากโคมไฟไหววูบไปตามแรงลม เงาของแม่สามียาวทอดบนพื้นหญ้า แขกโต๊ะใกล้ๆเริ่มหันมามองด้วยความสงสัย เสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้นเป็นระลอก แต่แม่สามีกลับเดินต่อไปโดยไม่หันกลับ เจ้าสาวกัดริมฝีปากแน่น ความรู้สึกร้อนเผาไหลจากหน้าอกสู่ใบหน้า เหมือนเลือดทุกหยดกำลังสูบฉีดอย่างบ้าคลั่ง เธอก้าวออกจากเวทีช้าๆ สายตาไม่ละจากแขนที่กอดกล่องเงินไว้แน่น เสียงรองเท้าส้นสูงของเธอกระทบพื้นดังก้องในหัว กลิ่นอาหารจากโต๊ะบุฟเฟ่ลอยมากระทบ แต่รสชาติในปากกลับขมสนิท ความสุขของงานแต่งค่อยๆแปรเป็นความอึดอัดที่กดทับทุกลมหายใจ แม่สามีหยุดชะงักเล็กน้อยตรงมุมเงามืดของสวน เธอก้มลงเหมือนจะจัดชายผ้าไหม แต่ดวงตากลับกวาดมองซ้ายขวาอย่างระแวดระวัง เสียงใบไม้ไหวเบาๆกลับฟังเหมือนสัญญาณเตือน เจ้าสาวยืนห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว ฝ่าเท้ารู้สึกถึงความเย็นของดินและหญ้า แสงไฟตรงมุมนั้นสลัวกว่าที่อื่น ทุกสิ่งดูเงียบงันจนแม้แต่เสียงลมหายใจก็ชัดเจน หัวใจของเจ้าสาวเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น แม่สามีเอียงตัวเล็กน้อย มือข้างหนึ่งยังคงกอดกล่องเงินไว้แน่น อีกข้างล้วงเข้าไปในกระเป๋าผ้าทรงยาว เจ้าสาวไม่รู้ว่าภายในนั้นมีอะไร แต่ความรู้สึกเย็นวาบแล่นไปทั่วร่าง ความเงียบหนาหนักปกคลุมรอบตัวราวกับไม่มีใครเหลืออยู่ในงานในเงามืดของสวน แม่สามีค่อยๆดึงผ้าคลุมบางอย่างออกจากกระเป๋า เนื้อผ้าสีดำดูดซับแสงจนแทบมองไม่เห็น เจ้าสาวจ้องเขม็ง หัวใจเต้นถี่รัว กล้ามเนื้อที่ขาเริ่มเกร็งโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวเราะของแขกจากด้านในงาน แผ่วเบาราวกับมาจากอีกโลก เหลือเพียงเสียงลมหายใจและจังหวะหัวใจของเธอเอง แม่สามีก้มศีรษะลง ซ่อนหน้าครึ่งหนึ่งไว้ใต้เงา สายตาของเธอวาววับเหมือนกำลังวางแผนบางอย่าง เจ้าสาวขยับเข้าไปใกล้อีกก้าว ความเย็นจากลมกลางคืนพัดผ่านต้นคอ ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ทันใดนั้น แม่สามีหมุนตัวอย่างรวดเร็ว แววตาของเธอจับจ้องตรงมาที่เจ้าสาว กล่องเงินในอ้อมแขนถูกยกขึ้นเล็กน้อย ราวกับตั้งใจให้เห็นชัด ริมฝีปากของเธอคลี่ยิ้มบางที่ชวนให้รู้สึกหนาวเยือก เจ้าสาวชะงัก ลมหายใจขาดห้วงในอก โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนในเสี้ยววินาทีเสียงใบไม้ไหวเหนือศีรษะดังขึ้น กลิ่นดินชื้นหลังฝนซึมเข้ามาในลมหายใจ ความมืดรอบข้างยิ่งทำให้แสงไฟจากงานด้านหลังดูไกลออกไป แม่สามีค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ส้นรองเท้ากดลงบนพื้นหญ้าดังเบาๆ ดวงตาของเธอไม่กระพริบแม้แต่น้อย เจ้าสาวถอยหลังหนึ่งก้าว ฝ่าเท้าสัมผัสกับพื้นแข็งของทางเดินหิน ความเย็นซึมผ่านรองเท้าเข้าสู่ผิว มือของเธอสั่นเล็กน้อย ความคิดตีกันวุ่นในหัว แต่สายตายังคงจับจ้องที่กล่องเงินซึ่งสะท้อนแสงสลัว แม่สามีหยุดห่างเพียงแค่เอื้อมมือถึง เสียงหัวใจของเจ้าสาวดังก้องในหูจนกลบเสียงอื่นหมด ริมฝีปากแม่สามีขยับช้าๆเหมือนจะพูดบางคำ ทว่าก่อนเสียงจะเล็ดลอดออกมา เสียงจานกระทบพื้นจากในงานดังลั่น แขกหลายคนหันมามองทางนี้พร้อมกัน แสงไฟจากเวทีสาดตรงมาที่พวกเธอ เงาของแม่สามีและเจ้าสาวทอดยาวบนพื้น และในแสงนั้นกล่องเงินปรากฏเด่นชัดในอ้อมแขนของเธอเสียงซุบซิบเริ่มกระจายจากโต๊ะหนึ่งไปอีกโต๊ะ สายตาหลายคู่จับจ้องมาที่มุมสวน บรรยากาศอบอุ่นของงานแต่งพลันกลายเป็นความตึงเครียด แม่สามีขยับมือกอดกล่องเงินแน่นกว่าเดิม ดวงตาของเธอวาวโรจน์ด้วยแววท้าทาย เหมือนไม่เกรงกลัวต่อสายตาของใครทั้งนั้น เจ้าสาวรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในหัวใจ เหมือนหัวใจจะกระแทกออกมันกอก ทุกก้าวที่เธอเดินเข้าไปใกล้กลิ่นน้ำหอมแรงนั้นก็ยิ่งชัด เสียงดนตรีในงานหยุดลงโดยไม่มีใครประกาศ ความเงียบปกคลุมไปทั่ว มีเพียงเสียงลมพัดและเสียงกระดิ่งเล็กๆจากซุ้มดอกไม้ที่สั่นไหว แม่สามีเหลือบตามองรอบตัว ริมฝีปากโค้งเป็นรอยยิ้มจางๆราวกับเธอกำลังสนุกกับสิ่งที่เกิดขึ้น เจ้าสาวหยุดห่างเพียงไม่กี่ก้าว ลมหายใจสั้นและแรง สายตาของพวกเธอประสานกันราวกับไม่มีใครอื่นอยู่ในโลก มือหนึ่งของแม่สามีเลื่อนลงใต้ชายผ้าไหม ทำให้เกิดเสียงเสียดสีเบาๆและในวินาทีนั้นเจ้าสาวเห็นบางสิ่งแวบออกมาจากเงามืดใต้ชุดของเธอ มันเป็นถุงผ้าสีดำใบเล็ก ปากถุงถูกมัดด้วยเชือกสีแดง เนื้อผ้าดูเก่าและหยาบเหมือนผ่านการใช้มานับครั้งไม่ถ้วน แม่สามีดึงถุงนั้นออกมาช้าๆ ดวงตายังคงจับจ้องที่เจ้าสาวอย่างไม่ละไป แสงไฟสลัวสะท้อนบนเชือกสีแดงราวกับมีชีวิต เจ้าสาวกลืนน้ำลาย ความแห้งผากในลำคอทำให้กลืนยาก ปลายนิ้วเย็นจนรู้สึกเหมือนไม่ใช่ร่างกายของตัวเอง แขกบางคนเริ่มลุกจากเก้าอี้ เสียงรองเท้าส้นเตี้ยกระทบพื้นดังระงม บรรยากาศเต็มไปด้วยความงุนงงและความกดดัน แม่สามีค่อยๆคลายเชือกออก ปากถุงเปิดช้าเหมือนตั้งใจให้ทุกคนมองเห็น ภายในมีประกายแสงเล็กๆวูบวาบราวกับเหรียญและอัญมณี กล่องเงินยังอยู่ในอ้อมแขนอีกข้าง ขณะที่เธอเอียงตัวเล็กน้อย ทำให้ของในถุงส่งเสียงกระทบกันดังแผ่วๆ เจ้าสาวรู้สึกเลือดสูบฉีดแรงขึ้น หัวใจเต้นกระแทกซี่โครง ทุกประสาทสัมผัสถูกตรึงอยู่กับภาพตรงหน้าแม่สามียกถุงขึ้นระดับอก ประกายจากของข้างในสะท้อนกับแสงไฟ ทำให้ผู้คนรอบข้างเริ่มจ้องอย่างตั้งใจ เสียงพึมพำเริ่มดังขึ้นทั่วงาน คำถามมากมายถูกแลกเปลี่ยนด้วยสายตา แต่ไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไปใกล้ เจ้าสาวก้าวช้าๆ ฝ่าเท้าสัมผัสความสากของพื้นหินที่เย็นเยียบ มือกำชายกระโปรงไว้แน่นราวกับพยายามยึดสติ แม่สามีจ้องมองกลับ รอยยิ้มของเธอแฝงความลึกลับและท้าทาย เหมือนคนที่กำลังถือไพ่เหนือกว่า ลมเย็นพัดผ่าน กลีบดอกกุหลาบปลิวว่อนกลางอากาศ กลิ่นหอมหวานกลับกลายเป็นกลิ่นขมในความรู้สึกของเจ้าสาว จู่ๆแม่สามีก็ก้าวถอยหลัง หันตัวไปทางประตูทางออกของสวน ทั้งกล่องเงินและถุงผ้าสีดำยังคงอยู่ในมือเธอ เจ้าสาวรู้สึกเหมือนเวลาเริ่มวิ่งแข่งกับหัวใจ ทุกวินาทีที่ปล่อยให้เธอเดินออกไป คือการปล่อยให้ความจริงหลุดลอยไปตลอดกาลเสียงฝีเท้าของแม่สามีเร่งขึ้น ส้นรองเท้ากระแทกพื้นหินเป็นจังหวะถี่ เงาของเธอสั่นไหวไปตามแสงไฟที่ไล่หลังมา เจ้าสาวสูดลมหายใจลึก ความเย็นแล่นไปทั่วปอด ราวกับเตรียมตัวกระโจนเข้าหา แขกบางคนเริ่มส่งเสียงเรียก ชื่อของแม่สามีลอยวนอยู่ในอากาศ แต่เธอไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง กล่องเงินในอ้อมแขนกระทบลำตัวจนเกิดเสียงเบา ถุงผ้าสีดำแกว่งไปมาในมืออีกข้าง ประกายจากด้านในแวบวับราวกับล้อเลียนทุกสายตา เจ้าสาวเร่งฝีเท้าตาม ความห่างเพียงไม่กี่ก้าวทำให้หัวใจเต้นแรง เหงื่อซึมออกจากฝ่ามือแม้อากาศจะเย็น แม่สามีถึงแนวประตูไม้โค้งของสวน แสงจากภายนอกสาดเข้ามาเป็นเส้นยาว เธอชะงักเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะยกมือผลักประตูออกบานประตูไม้ส่งเสียงเอียดเบาๆ กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นดินชื้นจากด้านนอกทะลักเข้ามา ความมืดนอกสวนดูหนาแน่นกว่าที่คิด แม่สามีก้าวข้ามธรณีประตู ชายผ้าไหมสีแดงปลิวตามแรงลมกลางคืน เงาของเธอถูกกลืนหายเข้าไปในความมืดทีละน้อย เจ้าสาวเร่งฝีเท้าเข้าใกล้ เสียงหัวใจเต้นประสานกับเสียงรองเท้ากระทบพื้น ทุกย่างก้าวเหมือนยาวนานเกินไป แขกหลายคนเริ่มลุกขึ้นจากเก้าอี้ เสียงเก้าอี้ครูดกับพื้นดังระงม สายตาทุกคู่หันไปยังทางออก แม่สามีหันมามองเพียงเสี้ยววินาที ดวงตาวาววับราวกับมีบางอย่างที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ แล้วจึงก้าวหายลับออกไปนอกสวนพร้อมกล่องเงินและถุงผ้าสีดำ ลมแรงพัดเข้ามา กลีบดอกไม้กระจายเกลื่อนพื้น เจ้าสาวหยุดยืนตรงประตูร่างกายแข็งราวกับถูกตรึงอยู่กับที่เสียงจากภายในงานยังดังแผ่วอยู่ด้านหลัง แต่ในความเงียบของทางเดินนอกสวน ทุกอย่างดูว่างเปล่าและเย็นเยือก เจ้าสาวก้าวออกไปบนพื้นกรวด เสียงเม็ดกรวดบดกันใต้ส้นรองเท้าดังก้องในหัว กลิ่นหญ้าเปียกและดินโคลนตีขึ้นมาแรง แสงไฟจากงานด้านหลังเริ่มเลือนราง มีเพียงแสงจันทร์ครึ่งดวงส่องสลัวเหนือท้องฟ้า เงาของต้นไม้เรียงรายทาบลงบนทางเดินเหมือนเฝ้าทาง ร่องรอยผ้าไหมสีแดงสะบัดหายไปในความมืด เสียงฝีเท้าของแม่สามีดังแผ่วอยู่ข้างหน้า บางจังหวะถูกกลบด้วยเสียงลมพัด เจ้าสาวเร่งฝีเท้า ความหนาวแทรกผ่านแขนที่เปลือยจากไหล่ลงมา ทุกก้าวที่ก้าวไปเหมือนยิ่งลึกเข้าไปในเงามืดที่ไม่รู้จุดสิ้นสุด แล้วทันใดนั้น เสียงโลหะกระทบกันจากถุงผ้าดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนและใกล้เสียจนหัวใจเธอกระตุกกูบเจ้าสาวหยุดชะงักกลางทาง ลมหายใจขาดเป็นห้วง ความมืดรอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงเลือดไหลในหู เธอเหลือบตามองไปข้างหน้า แสงจันทร์สะท้อนบนกล่องเงินในอ้อมแขนของแม่สามี ประกายวูบวาบนั้นชัดเจนราวกับตั้งใจยั่วให้มอง แม่สามีหยุดยืนใต้ต้นไม้ใหญ่ เงาของกิ่งไม้ทอดคลุมร่างเธอเหมือนม่านปกปิด ใบหน้าครึ่งหนึ่งหายไปในเงามืด มือที่กอดกล่องเงินขยับเล็กน้อย เสียงของในถุงผ้าดังขึ้นอีก คล้ายจะประกาศว่ามีของมีค่าซ่อนอยู่ข้างใน เจ้าสาวสูดลมหายใจลึก กล้ามเนื้อตึงเครียดไปทั้งตัว สายตาจับจ้องที่ร่างตรงหน้าอย่างไม่กระพริบ ลมแรงพัดลงมาจากยอดไม้ กลีบดอกไม้ปลิววนรอบตัวทั้งคู่ และในเสี้ยววินาทีนั้นแม่สามีเอื้อมมืออีกข้างเข้าไปในเงามืดหลังต้นไม้เสียงเสียดสีกับบางสิ่งดังขึ้นจากด้านหลังต้นไม้ เหมือนมีวัตถุโลหะขูดกับพื้นแข็ง เงาเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่ตรงจุดที่มือแม่สามีเอื้อมไป เจ้าสาวเพ่งมอง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอก อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างกระทันหัน แม่สามีค่อยๆดึงบางสิ่งออกมาจากเงามืด เป็นกล่องไม้เก่าที่ปิดด้วยตะปูสนิม ผิวไม้หยาบกร้านและมีรอยขีดข่วนลึกหลายเส้น เธอวางกล่องไม้นั้นลงบนพื้น แล้วก้มลงอย่างระมัดระวัง กล่องเงินและถุงผ้าสีดำยังคงอยู่ในมืออีกข้าง เจ้าสาวยืนตัวแข็ง เสียงกรวดใต้เท้าขยับเล็กน้อยเมื่อเธอขยับน้ำหนักตัว ทุกสายตาในความคิดเหมือนมุ่งมาที่ภาพตรงหน้า แม่สามีเหลือบมองไปทางเธอ รอยยิ้มช้าๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก จากนั้นเธอก็เริ่มงัดฝาไม้ขึ้นทีละน้อย เสียงไม้แตกดังแผ่ว กลิ่นฝุ่นเก่าและกลิ่นชื้นของดินพุ่งขึ้นมาทันที เหมือนกลิ่นที่ถูกขังมานานหลายสิบปี ฝาไม้เปิดออกช้าๆ เงามืดภายในกล่องค่อยๆถูกกลืนด้วยแสงจันทร์ เผยให้เห็นผ้าขาวเก่าๆที่พันบางสิ่งไว้แน่น แม่สามีวางกล่องเงินลงข้างตัว มืออีกข้างหยิบผ้าขาวขึ้นมา ฝุ่นฟุ้งกระจายจนเจ้าสาวต้องหรี่ตา ผ้าคลายตัวออกอย่างเชื่องช้า เสียงเสียดผ้ากับวัตถุแข็งดังแผ่วๆ ภายในเผยให้เห็นกำไลทองโบราณและเหรียญเงินดำหม่น ประกายจากทองสะท้อนแสงจันทร์เป็นเส้นคม แต่ในความงดงามนั้นกลับมีบางสิ่งชวนให้ขนลุก เหมือนพลังเงียบที่ซ่อนอยู่ในวัตถุเหล่านั้น แม่สามีเอื้อมไปหยิบถุงผ้าสีดำ เทของภายในลงข้างๆ กองสมบัติ เสียงเหรียญและอัญมณีกระทบกันก้องกังวานในความเงียบ เจ้าสาวยืนมองโดยไม่กระพริบ ความหนาวเยือกซึมลึกลงไปถึงกระดูก และทันใดนั้นเธอก็เห็นเงาร่างอีกคนเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังแม่สามีเงาร่างนั้นโผล่ออกมาจากหลังต้นไม้ใหญ่ สูงโปร่งและเคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน จนแม้แต่เสียงลมก็ไม่อาจกลบความเย็นที่แผ่มา เจ้าสาวเพ่งมองด้วยหัวใจเต้นถี่ แสงจันทร์เผยให้เห็นใบหน้าครึ่งหนึ่งของชายแปลกหน้า ผิวคล้ำดวงตาลึกเหมือนซ่อนความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผย เขาก้าวเข้าไปใกล้แม่สามี รองเท้าหนังขูดกับกรวดดังเบาๆมือทั้งสองซ่อนอยู่ในเสื้อคลุมยาวสีเข้ม แม่สามีหันไปมองโดยไม่แสดงความตกใจ ราวกับรู้จักชายคนนี้มานาน รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าของเธอ ชายแปลกหน้าหยุดยืนเหนือกองสมบัติ สายตากวาดมองกำไลทองเหรียญเงินและกล่องเงิน ก่อนจะเลื่อนมาจับจ้องที่เจ้าสาวซึ่งยืนนิ่งอยู่ ความเงียบหนาหนักปกคลุมทุกสิ่ง ลมหายใจของเจ้าสาวดังชัดในหูตัวเอง เธอรู้ทันทีว่าคืนนี้ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นชายแปลกหน้าก้าวช้าๆออกจากเงามืด แสงจันทร์จับเส้นผมสีดำยาวของเขาให้เป็นประกายหม่น สายตาคมกริบยังคงตรึงอยู่ที่เจ้าสาว เจ้าสาวถอยหลังเพียงครึ่งก้าว ฝ่าเท้าเหยียบก้อนกรวดจนเกิดเสียงดัง ความเย็นแล่นจากส้นเท้าขึ้นสู่แผ่นหลังอย่างรวดเร็ว แม่สามีมองทั้งสองคนสลับกัน แววตาของเธอเต็มไปด้วยความพึงพอใจประหลาด ราวกับกำลังเฝ้าดูฉากที่เธอวางแผนไว้ ชายแปลกหน้าหยุดตรงข้างกองสมบัติ มือซ้ายค่อยๆล้วงเข้าไปในเสื้อคลุม เสียงโลหะกระทบกันเบาๆดังออกมา เจ้าสาวรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายหยุดไหล ลมหายใจถี่และตื้น สายตาไม่อาจละจากการเคลื่อนไหวของมือเขา เมื่อมือถูกดึงออกมา มีมีดสั้นด้ามเงินอยู่ในนั้น คมมีดสะท้อนแสงจันทร์เป็นเส้นแหลมคมที่น่าหวาดหวั่นชายแปลกหน้าหมุนมีดสั้นในมืออย่างเชื่องช้า แสงจากคมมีดกวาดผ่านใบหน้าเจ้าสาวเพียงเสี้ยววินาที ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกเฉือนด้วยความเย็น แม่สามีไม่ขยับหนี กลับก้าวเข้าใกล้ชายคนนั้น กล่องเงินยังอยู่ในอ้อมแขนอย่างมั่นคง เสียงใบไม้ไหวเหนือศีรษะดังรัวขึ้น ลมกลางคืนพัดแรงจนกลีบดอกไม้ปลิวเป็นฝุ่นขาวในความมืด กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นเหล็กจากคมมีดลอยแตะจมูก ชายแปลกหน้าก้มมองกองสมบัติ ปลายนิ้วแตะกำไลทองเพียงเล็กน้อย แล้วเลื่อนสายตากลับไปยังเจ้าสาวอีกครั้ง หัวใจเจ้าสาวเต้นแรงจนเจ็บอก ร่างกายตึงราวกับถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เสียงในหัวดังขึ้นให้เธอหนีแต่ขากลับไม่ขยับ แม่สามียื่นมือออกไปช้าๆวางบนต้นแขนของชายแปลกหน้า และเอ่ยบางคำด้วยเสียงต่ำจนฟังแทบไม่ได้ยินคำพูดนั้นสั้นและกระชับ แต่เต็มไปด้วยน้ำหนักที่ทำให้ชายแปลกหน้าหยุดนิ่ง ดวงตาของเขากระพริบเพียงครั้งเดียวก่อนจะแฝงรอยยิ้มบาง เจ้าสาวพยายามเงี่ยหูฟัง แต่เสียงลมที่พัดผ่านใบไม้กลับกลบถ้อยคำเกือบหมด เหลือเพียงเสียงพึมพำที่แทรกเข้ามาในหัวราวกับความลับต้องห้าม ชายแปลกหน้าหันมามองเธออีกครั้ง สายตานั้นไม่ใช่เพียงความคุกคาม แต่มันเหมือนการวัดใจว่าเธอจะก้าวเข้าใกล้หรือถอยหนี แม่สามีปล่อยมือจากต้นแขนเขา แล้วโน้มตัวหยิบกำไลทองจากกองสมบัติ ยื่นส่งให้เขาโดยไม่ลังเล ปลายนิ้วของทั้งสองแตะกันเพียงชั่ววินาที แต่กลับสร้างบรรยากาศแปลกประหลาดรอบตัว เหมือนมีแรงบางอย่างไหลเวียนระหว่างพวกเขา เจ้าสาวยืนนิ่ง ดวงตาสลับมองระหว่างกำไลทองกับคมมีด หัวใจของเธอเริ่มบอกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่แค่การขโมยธรรมดาชายแปลกหน้ารับกำไลทองมา หมุนมันช้าๆในแสงจันทร์ ประกายสีทองสะท้อนบนใบมีดในมือเขาอย่างเยือกเย็น แม่สามีมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มลึกลับ เหมือนกำลังรอให้บางสิ่งเริ่มต้น สายตาเธอแฝงความมั่นใจราวกับรู้ผลลัพธ์ล่วงหน้า เจ้าสาวเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันรอบตัว อากาศหนาวเย็นกลับแน่นและหนักขึ้น เหมือนทุกลมหายใจต้องฝ่าแรงต้านที่มองไม่เห็น ชายแปลกหน้าก้าวออกจากกองสมบัติ เดินช้าๆมาทางเธอ ปลายมีดยกขึ้นเล็กน้อยราวกับทดสอบปฏิกิริยา เสียงฝีเท้าของเขาบดกับกรวดเป็นจังหวะชัด แต่ละก้าวทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น สายตาของทั้งคู่เกี่ยวกันแน่นราวกับไม่มีสิ่งอื่นในโลก เมื่อเขามาหยุดห่างเพียงเอื้อมมือ รอยยิ้มจางๆปรากฏบนริมฝีปาก และน้ำเสียงทุ้มต่ำก็เอ่ยคำถามที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ เธอรู้หรือเปล่าว่าของพวกนี้เป็นของใคร เสียงทุ้มต่ำแผ่วแต่คมชัด เหมือนแทงตรงเข้าสู่หัวใจเจ้าสาว เธอกลืนน้ำลายยากลำบาก ลมหายใจตื้นและถี่ สายตายังไม่อาจละจากคมมีดที่สะท้อนแสงจันทร์ แม่สามียืนอยู่ด้านหลังเขา รอยยิ้มไม่เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย แววตาของเธอดูเหมือนกำลังเพลิดเพลินกับความตึงเครียดนี้ เจ้าสาวรู้สึกเหมือนตัวเองยืนอยู่บนเส้นแบ่ง ระหว่างความจริงที่ไม่อยากรู้กับความลับที่อาจทำลายทุกสิ่ง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู ชายแปลกหน้ายกกำไลทองขึ้น หมุนมันระหว่างนิ้วอย่างเชื่องช้า เสียงโลหะเสียดสีกันดังแผ่วๆแต่ชัดเจนในความเงียบ เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกครึ่งก้าว ปลายมีดชี้ลงแต่แรงกดจากสายตานั้นหนักเกินทน แล้วเขาก็เอ่ยอีกประโยคช้าพอให้ทุกคำฝังลึกในใจเธอนี่ไม่ใช่แค่กล่องเงินรับไหว้ธรรมดา น้ำเสียงของเขามีทั้งความเย้ยหยันและความโกรธซ่อนอยู่ ลมเย็นพัดลอดเข้ามาจากหน้าต่าง ผ้าม่านสีขาวพลิ้วไหวราวกับกำลังฟังเรื่องราวนี้ด้วย กลิ่นดอกมะลิจากแจกันในมุมห้องกลับรู้สึกขมขื่นขึ้นมาทันที เจ้าสาวก้าวถอยหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว ส้นรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังสะท้อนก้อง ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ แม่สามียังคงยืนนิ่ง แต่ริมฝีปากกระตุกขึ้นน้อยๆเหมือนกำลังพอใจที่ทุกอย่างกำลังควบคุมอยู่ในมือ ชายแปลกหน้าวางกล่องเงินลงบนโต๊ะ เสียงกระแทกเบาๆกลับดังก้องในใจทุกคน ก่อนที่เขาจะโน้มตัวลงกระซิบประโยคหนึ่งที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบถ้าอยากให้เรื่องนี้จบต้องทำตามที่ฉันบอก เสียงนั้นต่ำและหนัก เหมือนมีแรงกดทับอากาศรอบตัว เจ้าสาวรู้สึกเหมือนกำลังจมลงในบ่อน้ำมืด หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู เหงื่อเย็นซึมออกมาตามฝ่ามือ แม้ภายในห้องจะยังคงอบอุ่นจากแสงไฟ แม่สามีมองเจ้าสาวด้วยแววตาคมกริบ ไม่มีร่องรอยความรักหรือความเอ็นดู มีเพียงประกายบางอย่างที่อ่านไม่ออก บรรยากาศเงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน แต่ในความเงียบนั้น เหมือนมีพายุที่กำลังก่อตัวขึ้นในเงามืดทันใดนั้นเสียงประตูด้านหลังห้องก็ดังเอียด ทุกคนหันไปมองพร้อมกัน ชายหนุ่มในชุดสูทสีดำก้าวเข้ามาอย่างเงียบกริบ แววตาของเขาจับจ้องไปที่กล่องเงินรับไหว้ ก่อนจะเลื่อนมามองแม่สามีอย่างตรงไปตรงมา เหมือนทั้งคู่รู้จักกันมาก่อน กลิ่นน้ำหอมผู้ชายอวนไปทั่ว ตัดกับกลิ่นดอกมะลิในห้องจนเกิดความรู้สึกแปลกประหลาด หัวใจเจ้าสาวเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม ชายหนุ่มหยุดยืนเพียงไม่กี่ก้าวจากโต๊ะ รอยยิ้มบางผุดขึ้นบนใบหน้า แต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้ทุกคนรู้สึกหนาวสั่นแม่สามีค่อยๆวางกล่องเงินลงบนโต๊ะ เสียงกระทบเบาๆแต่กลับดังก้องในใจของทุกคน แววตาที่เคยแข็งกร้าวเริ่มสั่นไหว ชายหนุ่มในชุดสูทก้าวเข้ามาใกล้ เอื้อมมือปิดฝากล่องอย่างช้า หาหะ ก่อนจะหันไปมองเจ้าสาวด้วยสายตาที่อ่อนโยน วันนี้ควรเป็นวันที่งดงามที่สุด น้ำเสียงของเขานุ่มแต่ชัดเจน บรรยากาศตึงเครียดค่อยๆคลายลง แม่สามีหลบตา สูดลมหายใจลึก แล้วเดินออกจากห้องโดยไม่พูดอะไร เจ้าสาวยืนอยู่ตรงนั้น มือกำชายกระโปรงแน่น น้ำตาไหลอย่างเงียบงัน เสียงเพลงงานแต่งค่อยๆดังขึ้นอีกครั้ง แสงไฟอบอุ่นกลับมาทอประกาย เหมือนพยายามกลบความมืดที่เพิ่งผ่านไป และในห้วงขณะนั้น เจ้าสาวรู้ว่าความรักที่แท้จริง ต้องปกป้องแม้ในวันที่ความไว้ใจถูกทดสอบ